เจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่อุทยานในพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ นำอุปกรณ์ กล้อง และแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปไว้บนยอดดอยนางเมาะอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากเป็นภูเขาที่สูงชันและเข้าถึงยาก จึงนำกล้องวงจรปิดไปติดตั้งไว้ เพื่อใช้สอดส่องหาจุดความร้อนหรือไฟป่า นี่เป็นครั้งแรกที่มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในพื้นที่พิเศษ เพื่อลดภาระเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวน นอกจากนั้นกล้องแบบอินฟราเรดก็ถูกนำมาใช้ และนำไปติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆ ตามแนวเขตป่าเช่นกัน เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้สามารถจับภาพผู้ที่อาจฝ่าฝืนคำสั่งปิดป่าเข้าไปในพื้นที่ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการป้องปรามและป้องกันไม่ให้คนเข้าไปในป่า นอกจากนั้นยังสามารถตรวจจับภาพสัตว์ป่าในพื้นที่ได้เป็นจำนวนมาก ทำให้ได้ทราบว่าป่าใกล้เมืองแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก
กล้องเนี่ยเราจะมีอยู่2ระบบนะครับหนึ่งก็คือกล้องในเรื่องของการตรวจจับความเคลื่อนไหว เพื่อป้องกันการบุกรุกเข้ามาในเขตอุทยานเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตนะครับ อีกกล้องหนึ่งก็คือเป็นกล้องที่ไว้สำหรับตรวจจับเรื่องของหมอกควันหรือว่าไฟป่าในพื้นที่ดอยนางเมาะนะครับ หากเกิดว่าถ้าเราพบว่ามีกลุ่มควันกลุ่มไฟเกิดขึ้นเนี่ยใช่ไหมครับโดยเร็วที่สุด เพราะถ้าเราไปรอจุด hotspot หรือว่าจุดความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยจะมา2รอบก็คือรอบบ่าย2กับตี2แต่ถ้าเกิดหลังจากนั้นมานะฮะทางเราจะไม่มีใครทราบเลยนะตรงนี้สามารถตรวจจับได้
ไม่เพียงแต่เทคโนโลยีเท่านั้น การลงพื้นที่เพื่อหารือมาตรการป้องกัน และพูดคุยกับชาวบ้านบ่อยครั้ง ก็ทำให้การป้องกันการเกิดไฟป่าสามารถลดลงได้เป็นอย่างดี เพื่อให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ส่งผลให้อำเภอแม่ออนสามารถลดจุดความร้อนลงได้เหลือเพียง 20 กว่าจุด หรือร้อยละ 90 แตกต่างจากที่ผ่านมาที่เกิดไฟป่านับร้อยครั้ง
ดีใจด้วยครับที่ทางเจ้าหน้าที่มี นวัตกรรมเกี่ยวกับกล้อง วงจรอะไรนะที่จะมาติดเนี่ยเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาให้พวก ชาวเกี่ยวกับพวกผมด้วยทุกปีที่ผ่านมานี่ก็ ลำบากนิดหนึ่งพวกผม ได้ไปดับไฟตลอดเลยแต่ถ้ามีนวัตกรรมนี้ขึ้นมาก็ เป็น สิ่งที่ดีมากเลยครับ
แต่ในปีนี้นะครับด้วยการทำงานร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอุทยาน หน่วยงานป่าไม้นะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานนะครับทำให้ปีนี้นะครับเราลดจุด hotspot นะครับมีเพียงแค่ 22 จุดนะครับซึ่งเกือบ 90% นะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของ ตัวชี้วัดในเรื่องของจุดความร้อนนะครับ
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่บริหารจัดการพิเศษ เนื่องจากมีป่าในพื้นที่กว่า70%และถือเป็นป่าใกล้เมืองเชียงใหม่ หากที่นี่เกิดไฟป่าขึ้น ก็จะส่งผลให้หมอกควันลอยตัวไปปกคลุมตัวเมืองเชียงใหม่ โดยพื้นที่อำเภอแม่ออนเป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดลำพูน ลำปาง ทำให้ต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ซึ่งถือว่าปีนี้สามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี และหลังจากนี้จะมีการถอดบทเรียนเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อนำไปใช้ในพื้นที่อื่นๆด้วย เพื่อลดปัญหาหมอกควันในอนาคต ปัดศิริรักษ์ ThaiPBS รายงาน